สวัสดีครับก็วันนี้มีน้องๆคำถามจากทางบ้านนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบ หลังไมค์มาบอกว่า เวลาหลุดเดี่ยวนะครับเราไป lay up เนี่ยจะแบบเลล้น เลเลยหรือว่าโดนกดดันคือแบบ เก่งไปหมดเลยเพราะว่ากลัวคนข้างหลังจะวิ่งมาหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบมันทำให้การเลที่หลุดเดี่ยวอันนั้นน่ะ มันพลาดแล้วมันก็จะฝึกยังไงนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกัน ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยผมนิดนึงนะครับกราบขอร้องกันเลยทีเดียว นะครับ ค้าง กราบกันหน่อยนะครับกราบขอร้องเลยทีเดียวนะครับ ช่วยเข้าไปกดลิงก์นะครับ ตรง คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับหรือว่าใน description คำบรรยายคลิปนะครับจะมีลิงก์นะครับกดเข้าไปนะครับจะมาโผล่หน้านี้นะครับแล้วก็ขอร้องให้เพื่อนๆช่วยผมนิดนึงก็คือเข้าไปกดตรงลูกศรนะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเคลมนะครับ พอกดเคลมปุ๊บนะครับ เพื่อนๆจะมีช่องให้เพื่อนกรอกอีเมลนะครับแล้วก็ชื่อนะครับ แล้วกด submit ไปแค่นั้นนะครับ มันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าเราชวนมาเล่นอ่ะผมชวนเพื่อนมาเล่นเกม Kryptomon นะครับแต่ทีนี้คือ เพื่อนก็จะได้ลิงก์อันนั้นอ่ะไปแชร์ต่อเพื่อที่จะชวนคนอื่นมาเล่นนะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีในคลิปก่อนๆผมจะบอกไปแล้วว่ามันจะมีจัดอันดับแรงค์1 ถึง 10,000 10,000 ถึง1คนอ่ะภายใน 10,000 คนอ่ะ จะมีแค่10,000 คนที่จะได้ไข่ไปนะครับซึ่งก็ต้องไต่แรงกันนิดนึงก็ขอร้องเพื่อนๆนะครับช่วยผมนิดนึงนะครับกรอกอีเมลแล้วก็ submit ขึ้นไปนะครับจะขอบพระคุณมากเลยนะ ทีนี้มาเรื่องของเรานะครับ วันนี้จะมีแบบฝึกนะครับมาให้ดูกันนะครับเป็นแบบฝึก lay up นะครับเนี่ยหัด lay up นะครับโดยการที่ มีคนตามประกบนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับวิธีการฝึกก็ไม่ได้ยากนะครับเล่นกันได้2คนนะครับชวนเพื่อนมาซ้อมนะครับยืนคู่กันเลยนะครับคนนึง เลี้ยงคนนึงป้องกันนะครับเนี่ยชิดเลยชิดตัวไหล่ชนไหล่นะครับ shoulder to shoulder เลยแล้วเลี้ยงให้จังหวะกันนะครับคือจังหวะแรกเนี่ยคือ เคาะนะครับเคาะเพื่อแบบพร้อมแล้วนะจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าลักไก่ไปก่อนให้สัญญาณคนป้องกันเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเราจะไปนะครับ ที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่า เราจะได้คนป้องกันเนี่ยเขาจะได้ คนป้องกันเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเราจะไปแล้วเขาจะได้เตรียมป้องกันนะครับมันจะทำให้ความเข้มข้นในการฝึกเนี่ยในการวิ่งเนี่ย ได้มากขึ้นนะครับ เห็นไหมคนป้องกันก็ไม่ต้องเอาเขาตายแค่เบียดกดดันให้เขาเล่นยากเห็นไหมเขายังพลาดเลยเห็นไหมในคลิปเนี่ยเขาก็พลาดนะเห็นไหม เนี่ยเป็นการฝึกเวลาเราหลุดไปเดี่ยวหรือว่าเจอแรงกดดันจากด้านหลังที่ตามเรามาอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับอันนี้ผลัดกันเล่นทีละรอบนะครับรอบนึงอย่างในคลิปนี้เขาเล่นกัน9จุดนะครับ ก็ประมาณ มุม180นะครับ45องศานะครับแล้วก็ตรง elbow shot 2จุดนะครับแล้วตรงกลางอีก1จุดนะครับแล้วก็มุม180นะครับ นะ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ เป็นวิธีฝึกที่ง่ายนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพนะครับ อยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับส่วนใครที่มีคำถาม เทคนิคอยากได้เทคนิคอะไรพวกนี้ ก็ลอง ทัก คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูว่า จะแนะนำอะไรได้อีกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ติดเรื่องของสถานการณ์โควิดมันทำให้ เราไม่สามารถที่จะไปสนามไปถ่ายทำไปอัดคลิปมาสอนได้นะครับก็อาจจะต้องใช้คลิป จาก ทางคนอื่นมาแนะนำให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นยังไงแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิป สอนให้ดูของเราเป็นแบบของเราเองเพราะว่ามันจะได้ ไม่โดนเรื่องของการ copy ลิขสิทธิ์ของคนอื่นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะไปลงทะเบียนด้วยนะ Kryptomon นะช่วยผมหน่อยจะขอบคุณมากเลยครับ